สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี MM Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับพามา ดูครับ อู่เขาคอกทีมครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง ติดบังโคลนครับ มาดูแบบการทำงานครับ ดู นี่ครับ การทำรถอีแตนนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็ น่าจะเป็นแชสซีของ สตาร์ด้าครับ อันนี้เป็นสี่ล้อนะครับ คันนี้ครับ วางเกียร์ครับ นี่ครับ เกียร์ปาเจโร่ครับ ปาเจโร่สปอร์ตครับ
นะ
นี่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้กำลังจะติดบังโคลนหน้าครับ
เรียกพวก
ชัสซีสวยมากครับ คันนี้
เบื่อแล้วเจ๊
เกียร์ปาเจโร่ครับ นี่ครับ มีสโลว์ครับ อันนี้ช่างกำลังติดบังโคลนครับ
ระวังตัวใจอ่ะ
ช่างใหญ่
ยังเป็นวะ
บอกว่าเนื้อฮัดแต่เก่ง
เริ่มรู้อ๋อไม่ก็เป็นอยู่ เป็นอะไร
เกียร์ไปมั้ย
บอกวันเลย
อะไร ใส่พวงมาลัยคือขับได้แล้ว แล้วเราจะไม่เหมือน เจ้าอื่น
อืม
อันนี้มันเก็บเกียร์แล้วใช่ไหม อาจารย์เลยดักเกียร์ ไม่ใช่ใส่เกียร์ไว้เลย
นั่น
แล้วทำไมไม่ไป
อ๋อนี่นู้ โอ้ขับได้แล้ว
โอ้ครับใส่พวงมาลัยใส่เครื่องก็ขับได้แล้ว
เอ้าไม่ขาดดี เปลือกคัดขึ้นกระเจ้า ทำไมคัด
เป็นเซฟคือแบบไหน
เนี่ยเห็นไหม ตัวเองเล็งคัดเจ้าเนี่ย นี่คือคัดแห้ง มีอยู่ร้านเดียวที่ทำคัดแห้ง
อืม
คลัตช์แห้งนี่ไม่นานน้ำมันเบรกเลย
เออ
อ๋อคลัตช์แห้งไม่มีน้ำมันเบรก
อะไรงูวิชาเอาเอาเอามือถีบยังได้
อ่ะมือจิ้มนะนะ
คลัตช์น่าสนใจมากเลยครับคลัตช์แห้ง
แล้วเอาเอาเอามือไปจิ้มทางนั้นดูดิเนอะน่าไปจิ้มคัดคัดนั้นดูดิ มันเบาเลยแล้วไปจิ้มมาขนมเอานิ้วชี้ไปจิ้มดูดิ คัดไม่ต้องเหยียบเอานิ้วจิ้มเลย
อ๋อ อ๋อครับ
เบรกก็เดินหมดแล้ว
ครับเป็นคลัตช์แห้งครับ
เครื่องมาเนี่ยทำอย่างนี้ได้
บอกว่า มีอยู่เดียวครับที่ทำแบบนี้ครับ
ដាក់ជ្រឹងបានរែងតាមតំណ
ยอดครับ
เราจะเจ้าของ
นี่วางเครื่องก็วางเครื่องเสร็จขับได้เลยครับตัวนี้ ใส่พวงมาลัย
แต่เอง
ถึงดูลูกบอลเนี่ย จะไปดู
ทำเสร็จไปขึ้นหน้าตา
ชาปัก ยังเกิน
แต่คนอื่น
ครับ
การดึงเราเพื่อมุมดอล
เขาทำหน้าตาก่อนแล้วเขา ค่อยมาไล่
เรื่องยุคหลังสี่
อืม
เนี่ยระยะนี้เรียกชาวบ้านมาเนอะ
เพื่อมันเรียน
เกตูทุกร้านอ่ะมันจะมีนะไม่มีอย่างนี้นะไอ้ตัวนี้ต้องขนานตัวนี้ตัวนี้ต้องขนานตัวนี้
เติม เติมตัวสาม เติมตัวสามสิบเจ็ด อันนี้ก็ตาม
เรียนโมตามขั้นตอนเลยแล้ว
ต้องเอาตามมา
พวกเหล็กพวกนี้มันต้องขนานทันทีหมด ถึงข้างบนถึงหลังคาบางทีรถท้ายอย่างนี้หลังคาอยู่เนี่ยมีหลายคันด้วยเทีย
ដាក់ แดงแดงมิน
ที่เจียงที่เขาแบบตัดไฟตัดไฟอย่างเดียวอ่ะแต่เองเน้นเลยอ่ะไม่ว่าเสาว่าอะไรมองไปทางไหนต้องขนานกันหมด
ยัง ที่กัน
อืม
อืม
อ่าเป็นชนะอ่ะคือโม
อนุก็เสอ
โว้
กีฮอเลย แค่ผิดไป สองไอ้
tập nhiên
สองมิลอ่ะ
ยังค่ะ
เวียนรถมันกีเลยแต่ร้านอื่นเยอะกว่านี้อีก
ปวดปวด
อืม
ก็มือว่ามือตามสายตามือเบียดกันชนมันต้องขึ้นไปตามขั้นขั้นขั้นแรงมือจะเวียนรถนี่เลยแม้แต่เสาอ่ะ จำสเกนมือจันแกนเรียนนะ แม้แต่เสาอ่ะที่จะอิงเชวงไปที่อิงสลัม
อืม
แต่มันเพื่อให้เจอได้แค่มองด้วยสายตาแล้วก็เชื่อม
แต่เน้นที่คุณภาพ
เดี๋ยวชกอันนั้นก็ได้
เน้น
ชกอันนั้น
แต่พูดมาห้ามคนห้าม
มันสู้รถ มันสู้รถดำโชกอันนั้นมันจะดึงเรื่องของไอ้โชกอันนั้นอีกหน้า
เทพุ่ม
ครับ คลิปนี้ก็รีวิว นะครับอู่นะครับทำอีแตนนะครับของทีมงานของข้อครับ เค เอส วี Service ครับ ครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับ ทักมาได้ครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง เอ็ม เอ็ม Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
แนวตั้งไหม